การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศสเปนเมื่อพุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองเซบียา ซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ริมทะเลทางตอนใต้ของสเปน ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินได้มีประชาชนมาคอยเฝ้าชมพระบารมีอย่างเนืองแน่น แม้กระทั่งบริเวณโรงแรมที่ประทับ ชาวเมืองเซบียาก็ได้พากันมายืนรอรับเสด็จด้วยความชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง และต่างเปล่งเสียงถวายพระพรอยู่เป็นเวลานาน เซบียาเป็นเมืองโบราณที่ยังคงรักษาศิลปวัฒนธรรมแบบชาวมัวจากแอฟริกา ที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมของสเปนไว้ได้อย่างดีเยี่ยม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาเทศบาลเพื่อเสวยพระกระยาหารกลางวันที่นายกเทศมนตรีจัดถวาย สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเซบียาที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร คือพระราชวังอัลคาซา เป็นพระราชวังโบราณที่ชาวมัวจากแอฟริกาซึ่งเข้ามาปกครองได้สร้างขึ้น ภายหลังที่ได้กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน จึงได้มีการบูรณะพระราชวังอัลคาซาใหม่ เพื่อเป็นที่ประทับของกษัตริย์สเปน เมื่อแปรพระราชฐานมายังเมืองเซบียา ที่มหาวิหารแห่งเซบียาซึ่งเป็นมหาวิหารของศาสนาคริสต์นิกายโรมันแคทอลิกที่เก่าแก่และใหญ่โตที่สุดแห่งหนึ่งในทวีปยุโรป ในครั้งนั้น หลังจากที่พระอธิการของมหาวิหารได้นำเสด็จไปทอดพระเนตรภายในมหาวิหารแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังได้ทรงพระดำเนินขึ้นไปยังออร์แกนใหญ่ประจำมหาวิหาร และทรงออร์แกนเพลงพระราชนิพนธ์ลาลาบายและเพลงสายฝน ย่านซันตาครูซเป็นย่านชุมชนโบราณที่มีชื่อเสียงในความงดงามของสถาปัตยกรรม ทั้งหมู่อาคารบ้านเรือน ร้านค้า และโบสถ์คริสต์นิกายโรมันแคทอลิกสร้างไว้แทบทุกตรอกซอกซอย เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรย่านซานตาครูซ ก็ทรงพระดำเนินไปตามถนนแคบๆในเมืองเก่า เพื่อทอดพระเนตรบ้านเรือนในย่านนั้น เป็นที่รู้กันว่า ชาวสเปนนั้นเป็นชาติที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลอย่างยิ่ง ในวันที่เสด็จพระราชดำเนินไปชมการแข่งขันฟุตบอลที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวที่เมืองมาดริดนั้น มีผู้ชมถึงกว่า 120,000 คน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง ทุกคนต่างพากันลุกขึ้นยืนปรบมือ ส่งเสียงถวายพระพรโดยพร้อมเพรียงกัน พระราชจริยาวัตรอันงดงาม และพระราชไมตรีที่ทรงมีต่อประชาชน เป็นที่ประจักษ์อยู่เสมอ ขณะที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานที่ต่างๆในประเทศสเปน สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้นว่า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่ง และเมืองไทยก็เป็นแบบฉบับแห่งความเรียบร้อยและสงบสุข การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ยิ่งจะทำให้ชาวสเปนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น